โค้ชวอลเลย์บอลหญิงไทยเผยเหตุอัชราพรไม่ได้ลงพร้อมวิเคราะห์สองคู่แข่งในเอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสอง รอบ สอง วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมส์ สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ สิบเก้า ที่สนามเต๋อชิงสปอร์ตเซ็นเตอร์เมืองหางโจวประเทศจีน แข่งขันระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายน ถึง เจ็ด ตุลาคม โดยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม บี ร่วมกับไต้หวันและมองโกเลีย นัดที่ สอง วอลเลย์บอลหญิงไทย พักตัวหลากหลายราย แล้วส่งผู้เล่นชุด สอง ลงมาสัมผัสเกม และเรียกความมั่นใจก่อนชนะมองโกเลียตามคาด สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง คว้าชัย สอง นัดติดเก็บ หก คะแนนเต็มเข้ารอบ สอง ในฐานะแชมป์กลุ่ม บี สำหรับรอบ สอง วอลเลย์บอลหญิงไทยจะอยู่ในกลุ่มเดียวกับไต้หวันอันดับ สอง กลุ่ม บี ญี่ปุ่นแชมป์กลุ่ม ดี และคาซัคสถานอันดับ สอง กลุ่ม ดี โดยจะได้พัก หนึ่ง วันก่อนกลับมาแข่งขันต่อในวันพุธที่ สี่ ตุลาคมนี้ แต่เนื่องจากวอลเลย์บอลหญิงไทยเคยพบไต้หวันมาแล้วในรอบแรกทำให้คู่แข่ง สอง นัดต่อไปจะพบกับคาซัคสถาน สี่ ตุลาคมนี้ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเวลาไทย และญี่ปุ่น ห้า ตุลาคม สิบแปดนาฬิกาเวลาไทย ด้านโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยพูดถึงญี่ปุ่นและคาซัคสถาน สอง คู่แข่งรอบต่อไปว่ารูปเกมวันนี้ถือว่าใช้ได้แต่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ทั้งเรื่องการเล่น เกมรับซึ่งการบล็อกและการป้องกันยังไม่ดีเท่าไหร่ก็ต้องกลับไปทำการบ้านให้มากขึ้น เพราะว่ารอบต่อไปจะเจอทีมที่หนักขึ้นและแข็งแกร่งกว่านี้ถือเป็นภารกิจที่เราต้องทำให้สมบูรณ์โดยเร็วที่สุด จริงๆเราก็พอจะเห็นทั้งคาซัคสถานและญี่ปุ่นอยู่นะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องรักษารูปเกมและกระบวนการเล่นของเราเป็นสำคัญ เพราะถ้าเรารักษาเกมของเราได้เราก็สามารถสู้กับทุกทีมได้เหมือนกัน เพราะว่าคาซัคสถานเองก็สูงใหญ่ แต่ยังขาดความเหนียวแน่นส่วนญี่ปุ่นก็เหนียวแน่นอยู่แล้ว เราก็ต้องใช้วิธีที่หนักหน่วงเพื่อสู้กับเขาให้ได้ในสองเกมข้างหน้า